รู้สึกยังไงบ้างจีรานี
เอาละค่ะจีรานี
มันกลับมาแล้ว
จีรานี return
ค่ะก็
นิด
<laughs> ต้องรอนะคะ
ต้องรอก็ได้โอเค
รอก็ได้เหรออ้าวไม่เปลี่ยนใจเร็วจังเลยอ่ะ
นางย้ายมุมนางย้ายมุมนางย้ายมุม
พร้อมนะ
อ่ะ4 3 2อ่ะจีรานี
อ่ะ
return
comeback เป็นยังไงบ้างแบบทรงพลัง
ค่ะสำหรับ54 ปี Three Miracles ค่ะ โชว์ปีนี้ก็เป็นเบลคู่กับเจมจินะคะ ก็คือจิรานี comeback ค่ะ
อืม
เป็นไงคะเสียงกรี๊ดกระหึ่มเลย
ก็กระหึ่มค่ะดีใจค่ะ ความจริงแล้วกับเจมเนี่ยเป็นคู่ที่เล่นด้วยกันคือแบบน่าจะนานที่สุดแล้วอะค่ะ ก็คือเป็น 10 ปีแล้วค่ะ แล้วก็เดี๋ยวปีนี้จะได้โคจรกลับมาเจอกันค่ะ
หลายคนบอกว่าที่ผ่านมาค่อนข้างที่อ่ะช่วงเวลาแบบไม่ค่อยได้ร่วมงานกันแต่พอกลับมาร่วมงานแล้วคิวเธอจังหวะการกระโดดการเข้าหาเออ
เคมีมันได้
ได้ใช่ไหม
มันยังไงเออมันยังไงมันต้องฝึกเยอะไหมหรือว่ามัน
รู้สึกเหมือนกันค่ะ ความจริงแล้วเราซ้อมด้วยกันน่ะน้อยมากเพราะว่าคิวเราอ่ะไม่ตรงกันก็ได้มาซ้อมกันเมื่อวานแล้วก็แบบเฮ้ยเจมส์พวกเรายังได้อยู่นะเนี่ยอย่างงี้ค่ะ
เออ
โชว์เบลเหมือนโชว์สมรรถภาพอะค่ะ <laughs> ว่าแบบเออยังไหวกันอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ มีการถามคนคิดโชว์ไหมว่าทำไมคู่เรา movement เยอะที่สุดกว่าคู่อื่น
คือถามค่ะแต่เขาบอกว่าเขาอยากให้มีอะไรใหม่ๆให้กับคนดูอยากให้เหมือนการเจอกันในครั้งเนี้ยมันไม่เหมือนกับเออก่อนๆที่อาจจะเคยมีโชว์แล้วอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอาจจะมีการแบบโหนเสาบ้างอุ้มกันบ้างอย่างเงี้ยค่ะเพื่อแบบ
ปีนเก้าอี้
ให้มันดูเหมือนเป็นเขาเรียกว่าละครเวทีอะไรประมาณนั้น
เออเออ แต่ว่ามันแค่มองตามันก็รู้เลยว่าเจมส์จะไปยังไงเบลจะมายังไง
คือเหมือนเราต้องจับจังหวะกันดีมากๆค่ะเพราะมันก็จะมีจังหวะที่เบลอ่ะเหมือนต้องเทตัวลงไปเลยแล้วเจมก็คือต้องรับให้ทันก็ไว้ใจกันเท่านั้นเลยค่ะ
อ่ายืนยันว่าคือละครที่กำลังจะเกิดขึ้นคือเป็น comedy แน่นอนเพราะดู
fitting เมื่อไหร่
เป็น
แบบ
ใช่ค่ะ comedy แต่เป็น comedy ที่ครบรสค่ะ
ชื่อเรื่องว่า
เจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวงค่ะ
ค่ะชื่อเรื่องก็คือ comedy เลย
ไม่ได้เล่นเป็นเจ้าคุณพี่นะคะเล่นเป็นอีนางคำดวงค่ะ
อ่ะ fitting เมื่อไหร่เร็วๆนี้
fitting เร็วๆนี้แล้วค่ะก็ประมาณต้นเดือนหน้าค่ะตื่นเต้นมาก
เออหลายคนคาดหวังมันกดดันออกมาว่าแบบการ comeback ครั้งนี้คู่เรามัน
ๆอ่านบทแล้วไม่กดดันบทสนุกค่ะพร้อมเล่นมากๆค่ะ
เออ
เหมือนทุกคนแบบทั้งเจมเองก็เหมือนเฝ้ารออยากจะไปถ่ายแล้วอะไรอย่างเงี้
เออ
โอ้ใช่ใช่เพราะว่าเหมือนเออเราแค่เราอ่านบทเราเห็นถึงบรรยากาศของการทำงานแล้วแบบมันจะต้องสนุกมากแน่ๆแต่ว่ามันไม่ได้แบบเป็นแค่ตลกหรืออะไรอย่างเดียวมันมีความท้าทายด้วยยิ่งเฉพาะแบบกับบทเบลอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีเ
ย
อืม
รื่องที่ท้าทายเรื่องที่ต้องเหมือนฝึกใหม่ยังไม่บอกว่าเป็นอะไร
อืมจากวันนั้นเด็กใหม่ตอนนี้มาเป็นตัวพ่อตัวแม่แล้วมันจะการแสดงมันจะต้องเชื่อดเฉือนแค่ไหน
ค่ะ คือเบลเอาเป็นว่ามันไปตามเหมือนจังหวะของมันแล้วกันค่ะไปเป็นไปตามบทอะไรอย่างเงี้ยคือแบบไม่ได้คันไม่ได้คาดคั้นแต่ว่าคือเราเข้าใจมันมากยิ่งขึ้นมากกว่ากับเมื่อก่อนอย่างเงี้ยอาจจะตีความเก่งขึ้นทำงานได้เร็วขึ้นอะไรประมาณนี้มากกว่า
ความ partner กับเจมแบบจากที่แบบจับมือกันดังกันมาตั้งแต่เรื่องแรกมาถึงตอน นี่เป็นยังไงบ้าง
ก็ดีค่ะ เรายังมองหน้ากันว่าแบบเออเราเจอกันมานานแล้วเนาะแบบตอนนั้นแบบโอ้18 20ต้นๆอย่างเงี้ยจนตอนนี้ค่ะ
เมื่อกี้ได้เจอลูกเรามั้ยในห้องแต่งตัว
ชวนลูก
ลูกเราอ่ะ
ได้เจอตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
เออลูกเราเป็นยังไงบ้างหลายคนพอเทียบหน้าคือได้แม่มา
ได้ไหมน้องยิ้มหวานเนาะเออยิ้มหวานแบบเหมือนช่วงบนก็คือเหมือนคุณชายหมอช่วงล่างเหมือนกองแก้วอย่างเงี้ย
เออ
เขาบอกว่า
ค่ะรอเชียร์น้องอยู่ละครเรื่องที่สอง
คุณแม่กอแก้ว คุณแม่กอแก้วคือแบบเห่อลูกมาก
เดือนเมษาค่ะ
คิดว่ามีแววไหม
มีแววไหม
ลูกเราจะปังไหม
ลูกต้องปังนะคะ <laughs> เป็นความหวังค่ะ
เมื่อวานที่เจอได้มีการบอกอะไรน้องบ้าง
ฝากฝังลูกยังไงไหม
ได้บอกอะไร
เจมาฝากฝังอะไรจำไม่ได้เหมือนกัน <laughs> ใช่ค่ะ
อ๋อเจเป็นคนฝาก
แต่ว่าก็เป็นกำลังใจให้กับน้องทั้งสองนะคะแล้วก็ทุกๆเรื่องเลยค่ะสำหรับในดวงใจเทวพรหม
อย่างอีกเรื่องหนึ่งล่าสุดที่ไปกับไบร์ทคนก็หวีดขึ้นมาอีกลง
ค่ะ
story
อ๋อค่ะไปงานโวกาล่าค่ะแล้วก็ได้นั่งข้างกันอะไรอย่างนี้ค่ะ
เชียร์ได้ไหมคะคู่เนี้ย
เชียร์ได้ไหมก็ความจริงเชียร์ได้ทุกคู่อยู่แล้วใช่แล้วแต่แฟนๆเลยค่ะ
หลายคนค่อนข้างจับตามองเรากับเขาอะไรอย่างเงี้ยว่าเออมี
เป็นชิปใหม่ชิปใหม่
แบบคู่ ship ใหม่
ก็อาจจะเพราะว่า คนอาจจะชอบมาจากหนังที่เราเล่นด้วยกันด้วยอย่างเงี้ยค่ะแบบเคมีมันได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็หลังจากนั้นก็แบบเหมือนยังได้เจอกันตามงานอยู่เรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะคนก็เหมือนเรียกร้องว่าเออแบบอยากเห็นผลงานต่อไปด้วยกันอีกจังอย่างเงี้ยค่ะ
บางคนก็อยากเห็นมากกว่าผลงานนะ
อุ้ย
อะไรหรอ
<laughs> ก็นี่ไงเสิร์ฟรูปคู่ให้แล้ว
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะจอมันเขียน
หลายคนเชียร์อยากให้แบบเบลมีความ
บทเพลง มันเขียนไม่ได้อะไรอ่ะ
ไม่เป็นไรเบลเข้าใจน้อง
รักอีกครั้งอะไรอย่างเงี้ย
อื ม
ไม่ต้องเบลต้องพูดไงถ้าเบลไม่พูดมันไม่
ก็รอไปก่อนนะคะ
แล้วทำไมตาตกอ่ะ
แล้วคนนี้เขาพอจะเป็นสเปคเป็นความรักครั้งใหม่ได้ไหมคะ
หนุ่มรุ่นน้อง
เออ
ยังไม่เคยคิดแบบนั้น อืมค่ะ
อ่ะแต่ถ้าคนจะชิปจะจิ้นอ่ะ
ได้
ก็ได้ก็ได้เลยก็อย่างที่บอกคือแบบเชียร์คู่ไหนก็ได้ค่ะ
แต่ถ้าจริง แต่ถ้าจริง แต่ถ้าจริง
ค่ะ แต่ถ้าจริงทำไมนะ
ต้องบอกพี่นะ
<laughs> บอกอยู่แล้วบอกอยู่แล้ว ถ้าใช่บอกอยู่แล้วค่ะอืม
เขามีไหมเขามีมาแบบว่าเออ แยบแยบอะไรอย่างงี้ไหมว่าแบบคนเชียร์เยอะ
ไม่มี ไม่มี feel นั้นเลยจริงๆค่ะ
เหมือนช็อตที่แบบว่าประคองเราลงจากแท่นที่โอ้หวีดกัน
เออ
อันนั้นอนาถมากคือเป็น
เอาเป็นยังไงบ้างเราชายฉกรรจ์ที่ลุกก่อน
ไม่ใช่อะไรคือพี่พลอยอ่ะตะโกนมาบอกว่าให้เบลลงเองให้เบลลงเองคือเหมือนแกล้งเบลซึ่งทุกคนอ่ะก็เลยไม่กล้าเข้ามา เออมี
แล้วกัฟก็มองแบบว่าจนไบร์ทต้องแบบยื่นมือ
คือเขาก็อยากจะช่วยแต่ว่าแบบเหมือนพี่พลอยพูดอย่างนั้นน่ะก็เลยไม่รู้ว่าแบบอุ๊ยพี่พลอยจะคอนเทนต์จะอะไรหรือเปล่าอย่างงี้ค่ะมีใบที่ใจกล้า
เอ้ย
ยื่นแขนมาให้
อ่ะไม่งั้นพี่ถามถ้าเราชายฉกรรจ์ไม่ช่วยเหลือเบลล่าจะลงยังไง
<laughs> ลงยังไง
เบลก็คงจะเอาก้นลงก่อนนะคะแล้วค่อยเอาขาลงตามอย่างงี้
ชุดเรามันไม่เอื้อขนาดนั้นเลยนะ
มันไม่เอื้อค่ะ ใช่
ยังก็รอลุ้นต่อไปชิปกันต่อไป
ค่ะ
โอเคค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
เรื่องใหม่
อ๋อ พี่ขอถามช็อตนั้นน่ะที่มีคนจับตามอง
ถ่ายภาพรวมอ่ะ
ถ่ายรูปรวมที่มี
งานล่าสุด
ใหม่ด้วย
เออเป็นยังไงบ้างพอคนมาจับเป็นประเด็นอีกแล้วทั้งที่มันก็เคลียร์ไปแล้วเงี้ยเบลรู้สึกยังไง
ก็อย่างที่บอกแหละไม่อยากให้เป็นประเด็นเพราะว่าก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับใครคือการจะร่วมเฟรมกับใครคือเบลแบบไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วค่ะใช่
เห็นบอกว่ามีการทักทายกันด้วย
ก็คือได้เดินผ่านกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบก็ทักกันใช่
ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่าในแขกรับเชิญมีใครมาบ้างอะไรอย่างเงี้ย
รู้อยู่แล้วค่ะรู้อยู่แล้วอืม
อืม มันเสียใจมาหลายคนก็รู้สึกยังไม่ move on จากประเด็นนี้ทั้งที่เราทั้งใหม่ทั้งเบลก็ไปแล้ว move on ไปแล้ว
เออไม่ได้รู้สึกอะไรค่ะแต่ก็แค่อย่างที่บอกว่าแบบเออไม่อยากให้เป็นประเด็นอีกแล้วอย่างเงี้ยเพราะว่าก็เคลียร์จบแล้วไม่มีอะไรอืม
โอเคครับ
ค่ะ
อ่า